เชื่อไหมครับเวลาออกไปขี่จักรยานแล้วก็เจอนักปั่นมากันเป็นกลุ่มนะฮะ โหงวเฮ้งของนักปั่นสามารถบอกได้ว่ากลุ่มนี้จะปลอดภัยหรือไม่ครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกหนึ่งรอบกับ Cycling Hub Thailand ฮะ วันนี้เนี่ยก็จะเอาเรื่องที่จริงๆเคยคุยกันไปรอบที่แล้วนะครับผมในรายการพอดแคสต์เนี่ย แต่ก็จะเอามาเล่าขยายความนิดๆหน่อยๆสำหรับคนที่ยังสนใจในเรื่องนี้อยู่ครับผม นั่นก็คือเรื่องของ โหงวเฮ้งของนักปั่น แล้วก็ฮวงจุ้ยของจักรยาน เราจะดูอย่างไรดีให้ตัวเรารอดแล้วก็ปลอดภัยกับการปั่นจักรยาน เพราะว่าสุดท้ายแล้วเราเปลี่ยนคนอื่นไม่ได้ แต่เราสามารถเลือกที่จะอยู่ของตัวเราเองได้ครับ ก่อนเข้าเนื้อหาของตอนนี้นะฮะ ใครที่เคยพบกับพฤติกรรมแบบไหนที่ดูแล้วช่างน่าอันตรายแล้วก็สามารถเอาตัวรอดมาได้บ้าง ลองเล่าสู่กันฟังหน่อยฮะ หรือว่าคอมเมนต์กันมาเลยครับว่ามีพฤติกรรมมีโงเห้งแบบไหนอีกที่ดูแล้ว มันน่ากลัวจริงๆฮะ เวลาเราไปปั่นจักรยานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปั่นออกกำลังกาย หรือว่าจะไปออกทริป หรือว่าจะไปงานแข่งขันกันเนี่ย เราจะพบกันว่าในกลุ่มของนักปั่นที่เราปั่นอยู่ร่วมกันหลายๆคนเนี่ย จะมีพฤติกรรมบางอย่าง จะมีลักษณะบางอย่างที่บ่งบอกได้ว่าเพื่อนๆนักปั่นท่านนั้นเนี่ยอาจจะทำให้มีความเสี่ยงในการขี่จักรยานแล้วเกิดอุบัติเหตุมากขึ้นนะฮะ ซึ่งหลายๆอย่างเนี่ยถ้าใครปั่นจักรยานมานานๆจะพอสังเกตออกแล้วดูออกได้ง่ายมาก ซึ่งเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับว่าเก่งหรือไม่เก่งขาแรงหรือไม่ขาแรงนะฮะ แต่มันเป็นพฤติกรรมที่เราเรียกกันเล่นๆว่ามันเหมือนดูโง่เฮงเลยฮะ ซึ่งอันดับแรกที่สุดเลยฮะที่สามารถดูได้ง่ายมากๆคือความนิ่งเวลาขี่นั่นเองครับผม เวลาขี่จักรยานนะฮะ แล้วเจอคนที่ขี่แล้วส่ายซ้ายส่ายขวา ไม่ว่าจะเป็นขี่เฉยๆก็ส่ายด้วยตัวของเขาเอง หรือว่าจะหันซ้ายหันขวาแล้วรถจักรยานก็ส่ายไปส่ายมาเป็นงู หรือแม้แต่ก้มลงไปหยิบน้ำขึ้นมาจิบ ในขณะที่จิบน้ำหรือหยิบขวดน้ำหรือเก็บขวดน้ำเนี่ย รถก็ส่ายไปส่ายมาแล้ว ทั้งหมดทั้งสิ้นนี้ฮะ มันแสดงให้เห็นว่าบางทีเนี่ยความเสี่ยงในการเกิดอุบัติเหตุมันกำลังจะเพิ่มขึ้นละ เพราะว่ามีคนที่ขี่ส่ายไปส่ายมานั่นเอง แล้วพอส่ายไปส่ายมาปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือเมื่อไปเจอกับสถานการณ์บางอย่างที่เกิดมีอาการที่เรียกว่าล้อเกยกัน หรือว่าความเร็วเกิดชะลอ แล้วก็คนกำลังทับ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 กันเข้ามา ส่ายซ้ายส่ายขวานี่แหละฮะ ที่จะเป็นปัญหาที่ทำให้เกี่ยวกัน พอเกี่ยวกันปุ๊บก็จะล้ม ตัวคนส่ายเนี่ยมักไม่ค่อยล้มนะครับผม คนที่ล้มเนี่ยมักจะเป็นคนข้างหลังคนส่าย แต่คนที่เจ็บหนักที่สุดเนี่ยมักจะเป็นคนที่อยู่ข้างหลังตรงนั้นไปอีกฮะ เพราะว่ารู้ตัวอีกทีหนึ่งข้างหน้าก็มีคนนอนกองอยู่แล้ว แล้วก็โครมแล้วก็บิน ไม่เจ็บตัวก็เสียหายเสียทรัพย์จักรยานเสียทายเสียหายพังเข้าไปอีกครับผมเสียดายกันเปล่าๆครับดังนั้นสิ่งแรกที่สุดที่เจอแล้วสามารถหลีกเลี่ยงได้ก็คือถ้าเรามองเห็นคนที่ขี่สายซ้ายสายขวาไม่นิ่งแล้วเนี่ยก็ลองดูฮะว่าเราทำอย่างไรได้บ้างจะแซงไปอยู่ข้างหน้าเขาหรือว่าจะตัดสินใจว่าจะไม่ขี่ตามกันไปเลยก็ได้นะครับไม่มีใครว่าอะไร เรื่องของความนิ่งฮะไม่ใช่เป็นความนิ่งเฉพาะในด้านการขี่ตรงไปอย่างอย่างเดียวเท่านั้นนะครับผมจะมีความนิ่งอีกแบบหนึ่งก็คือขี่ด้วยความเร็วที่เสถียรแล้วนิ่งเคยเจอไหมครับผมข้างหน้ากลุ่มเนี่ยเขาก็ขี่ของเขานิ่งๆกันอยู่ฮะแต่ว่าตรงกลางกลุ่มเนี่ยยืดหดยืดหดเพราะอะไรฮะเพราะว่ามีนักปั่นบางคนครับผมที่ใช้วิธีการขี่ด้วยการออกแรงเติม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 พอใกล้จะเข้าติดคันหน้าปุ๊บก็ฟรีขาฟรีพอฟรีแล้วก็จะยืดออกพอยืดออกมากขึ้นก็เติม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 แล้วก็ฟรีขาใหม่ทำอย่างนี้สลับไปเรื่อยๆฮะคนข้างหลังก็จะต้องทำตามแล้วการยืดหดมันก็จะค่อยๆเพิ่มมากขึ้นเหมือนเล่นโยโย่อะครับคนข้างหน้าอาจจะยืดหดแค่ช่วงหรือช่วงครึ่งของช่วงล้อเท่านั้นแต่คนหลังไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะค่อยๆยืดหดมากขึ้นเรื่อยๆแล้วเรื่องแบบนี้นะฮะจะกลายเป็นความเสี่ยงที่เกิดอุบัติเหตุเพราะว่าในขณะที่เราข้างหลังกำลังก้มหน้าก้มตาเติมเพื่อปิดช่องว่างนั้นปรากฏว่าข้างหน้าเกิดเหตุสุดวิสัยในการต้องเบรกหรือเจอหลุมหรืออะไรก็ตามเราก็จะเสยได้ง่ายขึ้นนะนี่เองนะฮะทำให้การขี่ที่ไม่นิ่งเกิดปัญหาของการรักษาความเร็วของกลุ่มที่ไปอย่างต่อเนื่องและทำความเร็วได้อย่างปลอดภัยทำให้ตรงนี้มันเสี่ยงอันตรายมากขึ้นครับผมทางแก้ฮะเมื่อเราเจอกับพฤติกรรมการปั่นแบบนี้อย่างแรกที่สุดก็คือก็ไปอยู่ข้างหน้าเขาซะฮะจะได้ไม่ต้องมาขี่ตามแล้วรู้สึกว่ามันปวดตับซะเปล่าๆอันที่สองครับผมถ้าหากว่าเราไม่สามารถจะย้ายที่อยู่ได้ลองดูดีๆเราจะเห็นได้ว่าข้างหน้าไปคนถึงสองคนเนี่ยเขาขี่นิ่งมีเพียงแค่คนข้างหน้าเราหรือว่าคนที่อยู่ใกล้ๆเราเท่านั้นที่เขาขี่ไม่นิ่งฮะทางออกก็คือเราไม่ต้องขี่ดราฟคนข้างหน้าที่ระยะทางคงที่กับคนข้างหน้าครับผมเผื่อระยะห่างไว้เลยเพราะเรารู้อยู่แล้วว่าเดี๋ยวพอเข้าไปใกล้เขาก็จะฟรีขาฮะรักษาระยะห่างให้ได้ค่อนข้างห่างแหละอย่างคงที่สม่ำเสมอแต่รักษาความเร็วให้มันเท่ากับคนข้างหน้าไว้อธิบายง่ายๆฮะสมมติหัวแถวขี่ด้วยความเร็วสามสิบครับผมคนข้างหน้าเราเนี่ยเขาก็จะขี่ สามสอง ยี่แปด สามสอง ยี่แปด ไปเรื่อยๆถ้าเราขี่ตามหลังเขาโดยที่เว้นระยะห่างที่พอเหมาะนะฮะเราจะสามารถรักษาความเร็วสามสิบอันนั้นไปกับกลุ่มได้โดยที่ไม่ต้องเสี่ยงว่าจะไปบวกกับตูดคันหน้าฮะแต่ปัญหามันมีอยู่ที่ความเร็วถ้าเกิดความเร็วมันสูงมากถ้าเกิดลมมันแรงมากแล้วเจอยืดๆหดๆแบบนี้บอกได้เลยครับผมว่ารักษาระยะห่างยากมากรักษาความเร็วให้เท่ากับข้างหน้ายากมากทางที่ทำได้ก็อย่างที่บอกครับไปอยู่ข้างหน้าเขาหรือไม่ก็เปลี่ยนกลุ่มฮะไปขี่กับคนอื่นก็ได้เพราะถ้าเกิดขี่แบบนี้นอกจากว่าจะเหนื่อยมากและหมดแรงแล้วอาจจะเสี่ยงกับการเกิดอุบัติเหตุอีกต่างหากครับผมโหงวเฮ้งอีกหนึ่งอย่างที่จัดว่าน่ากลัวนะครับคือการขี่ที่ละเลยความปลอดภัยอุปกรณ์ควบคุม ความเร็วที่รักษาความปลอดภัยให้จักรยานของเราได้ สิ่งแรกที่ติดอยู่กับจักรยานของเราทุกคันก็คือเบรกนั่นเองครับผม เราลองสังเกตดีๆฮะ จะมีนักปั่นบางกลุ่มที่ละเลยด้วยการขี่กลุ่มแล้วเอามือห่างไกลจากเบรกที่สามารถควบคุมเบรกได้ทันที มีจุดไหนบ้างครับผมที่อันตราย จุดแรกที่สุดถ้าเกิดเป็นรถ time trial หรือรถไตรกีฬา หรือรถเสือหมอบที่ติด aero bar เคยเจอไหมฮะ กลุ่มที่ขี่กันด้วยความเร็วสูงๆมากัน ยี่สิบสามสิบ คนแล้วมีหนึ่งคนในกลุ่มนั้นลงไปเอาแขนวางบน aero bar เสร็จแล้วพยายามขี่ฟรีขา ขี่จี้ ขี่รักษาระยะห่างด้วยมือที่อยู่ไกลจากเบรกนั่นเอง ปัญหาของมันคืออะไรรู้ไหมครับ เมื่อข้างหน้าเกิดเบรกหรือเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันที่จำเป็นจะต้องแตะเบรกและให้รถหยุด เขาจะหยุดไม่ได้ แล้วเขาจะใช้วิธีเกยออกข้าง พอเกยออกข้างเสร็จปุ๊บ โอกาสเสี่ยงที่จะไปสีกับล้อคันหน้าโดนคันหน้าเกี่ยวจนคว่ำ แล้วการ control รถจะทำไม่ได้ เกิดขึ้นง่ายมาก แล้วคนที่ซวยคือเรานั่นเองฮะที่ตามมาข้างหลัง ดังนั้นถ้าหากเจอใครนะฮะที่ใช้ aero bar อยู่ในกลุ่มใหญ่ๆ แล้วทำความเร็วสูง จริงๆ ถ้าหลีกเลี่ยงได้ก็หลีกเลี่ยงเลยครับผม อันนี้บอกเป็นเคล็ดเอาไว้ก่อนนะครับว่าการแข่งขันจักรยานประเภทถนนนะครับ เสือหมอบไม่อนุญาตให้ใช้ aero bar ในการแข่งขัน ก็เพราะเหตุผลนี้นั่นเอง ขนาดว่าโปรเนี่ย โอ้โห ทุกคนสามารถขี่อยู่บนรถ time trial ขี่อยู่บน aero bar ได้ใกล้กันสุดๆแล้วนะฮะ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เป็นการแข่งเสือหมอบ เขาไม่อนุญาตให้ใช้ aero bar ด้วยเหตุผลเรื่องของความปลอดภัยฮะ แล้วทริปจักรยานใหญ่ๆในโลกนี้ไม่ว่าจะเป็น Gran Fondo ไม่ว่าจะเป็นงานอะไรก็ตาม จะระบุเลยนะฮะว่าไม่ให้ใช้ aero bar เหตุผลเดียวเลยครับความปลอดภัยนั่นเอง อันนี้ผมไม่ต้องพูดถึงในเรื่องของเสือภูเขาจับหัวโชคนะจ๊ะ เพราะอันนั้นเนี่ยมันผิดเต็มๆอยู่แล้วนะครับ เราดูโหงวเฮ้งของเพื่อนนักปั่นไปแล้ว มาดูเรื่องของฮวงจุ้ยฮะ ฮวงจุ้ยที่ผมพูดถึงก็คือจริงๆดูเรื่องของจักรยานเลยฮะ ไม่ต้องเริ่มขี่เราพอจะเห็นสภาพความปลอดภัยจากทริปนี้จากกลุ่มนี้ได้จากจักรยานเลยครับผม ไม่เกี่ยวกับว่ารถถูกรถแพงฮะ ลองดูดีๆครับผม จักรยานที่อยู่ในสภาพที่เหมาะสม มันจะเป็นจักรยานที่ใช้ขี่แล้วค่อนข้างมีความปลอดภัยได้ง่าย จักรยานที่อยู่ในสภาพที่ไม่ได้รับการดูแลรักษาที่ถูกต้องอาจจะมีความเสี่ยงที่เกิดขึ้นได้นะครับ อันดับแรกที่สุดเลยขากระติกฮะ เป็นสิ่งที่เจอง่ายมากๆ แล้วพบกันแทบจะทุกๆงานที่ปั่นก็คือปั่นไปแล้วเจอหลุมเจอก้อนหินเจออะไรก็ตามแล้วกระเด้งกระดอนปุ๊บกระติกหล่นออกมาจากขากระติก แล้วพอกระติกมันร่วงมาเนี่ยมันเป็นทรงกระบอกใช่ไหมฮะ คันหลังมาเนี่ยไม่รู้อีโหน่อีเหน่ไม่รู้ทีท่าเข้าจังหวะไม่สวยมุมไม่เหมาะนี่กลิ้งกันได้ง่ายๆเลยนะฮะ ดังนั้นเนี่ยลองดูดีๆครับผม คนที่เตรียมความพร้อมมาถ้ารู้ว่าเส้นทางมันจะขรุขระจะมีการเตรียมหาทางทำยังไงก็ได้ฮะให้กระติกมันอยู่แน่นขึ้นจริงๆมีทริคมีเคล็ดลับนะฮะใช้หนังกระติกก็สามารถทำให้กระติกเราอยู่กับขากระติกได้แน่นขึ้นแล้ว ส่วนขากระติกที่ไม่เหมาะสมเช่น ขากระติกโลหะที่มันง้างมากๆแล้วอะครับหรือบางคนเนี่ยใส่เป็นขวดน้ำพลาสติกอะฮะลงไปในขากระติกซึ่ง เอาจริงๆพอตกหลุมหรือเกิดอะไรขึ้นน่ะมันหล่นออกมาแล้วมันเอาไม่อยู่ฮะคนที่ตามมาข้างหลังเหยียบซวยแน่นอนดังนั้นข้อนี้เป็นข้อง่ายๆลองมองดูในเรื่องของสภาพจักรยานจริงๆบอกเอาไว้อีกหนึ่งอย่างนะครับเรื่องของแกนปลดเคยเห็นบางคนใส่แกนปลดแล้วหางของแกนปลดมันมาที่ด้านหลังเมื่อเกิดอุบัติเหตุฮะคันหลังมาชนปั้งเข้าที่แกนปลดปรากฏว่าเขาไม่รู้ตัวนะครับว่าแกนปลดของเขาได้คลายล็อกออกมาเรียบร้อยแล้วและมันสามารถล้อหลุดได้จริงๆนะครับผมกับแกนปลดที่จักรยานยังมีเรื่องของขาจานมีเรื่องของบันไดซึ่งเคยเกิดขึ้นกันมาแล้วเป็นอุบัติเหตุเป็นดราม่ากันมาเรียบร้อยคือไม่ว่าจะเป็นขาจานหลุดหรือบันไดหลุดแม้แต่คลีตตัวแผ่นคลีตหลุดออกมาจากพื้นรองเท้าก็เคยเกิดขึ้นมาแล้วฮะ จริงๆมันเกิดเหตุไม่คาดฝันจากสภาพจักรยานได้มากมายดังนั้นถ้าเกิดขี่จักรยานไปแล้วฮะเจอจักรยานในสภาพที่ก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กสภาพอาจจะดูไม่ค่อยสมประกอบแนะนำว่าเราหลีกเลี่ยงได้ก็หลีกเลี่ยงถ้าเกิดเป็นเพื่อนกันเตือนกันได้แล้วจอดทำการแก้ไขทำการปรับตั้งซะจะได้ไปกันต่อได้แต่ถ้าเกิดไม่รู้จักฮะพูดกันไปแล้วก็จะเสี่ยงอาการเกิดดราม่าทะเลาะเบาะแว้งกันเสียเปล่าๆก็แก้ปัญหาที่ตัวเราครับผมเลือกที่ให้อยู่ดูฮวงจุ้ยกันให้ดีๆว่าอยู่ตรงนี้จะปลอดภัยไหมถ้าอยู่ตรงนี้แล้วมันตามหลังแล้วมันอาจจะเกิดอันตรายก็ไปอยู่ข้างหน้าเขาซะเลยฮะง่ายกว่าหรือไม่ก็เปลี่ยนกลุ่มขี่มันซะเลยไม่มีใครว่าอะไรเราครับผม ก็คงจะเห็นกันไปแล้วครับเรื่องของอุบัติเหตุเรื่องของความปลอดภัยในการขี่จักรยานเรื่องแบบนี้ฮะไม่มีใครอยากให้เกิดเหตุไม่คาดฝันเกิดขึ้นกับเราแน่นอนทั้งเจ็บตัวทั้งเสียของทั้งเสียทรัพย์ต่อให้เฟรมไม่หักล้อไม่แตกนะฮะจักรยานล้มลงไปบันไดก็มีรอย shifter ก็มีรอยจักรยานของเราเราก็รักจักรยานของใครใครๆก็รักดังนั้นนอกจากดูฮวงจุ้ยดูโหงวเฮ้งของคนอื่นแล้วเราช่วยกันรักษาโหงวเฮ้งและฮวงจุ้ยของตัวเราเพื่อไม่ให้คนที่ตามเรามาต้องเดือดร้อนกับสิ่งที่เราทำด้วยครับผมฝากกันเอาไว้ง่ายๆแต่เพียงเท่านี้ถ้าชอบกดไลค์นะฮะถ้าเกิดไม่ชอบกด dislike ฝากแนะนำเนื้อหาฝากแนะนำการผลิต คอนเทนต์ต่างๆไม่ว่าจะเป็น YouTube หรือว่า Podcast ของเราให้เราสามารถพัฒนาสร้างคอนเทนต์ที่ถูกใจเหมาะสมกับทุกคนได้ฮะเสร็จแล้วก็กด Subscribe กดกระดิ่งกด See First กด Follow กันเอาไว้จะได้เจอกันทุกๆครั้งที่เราอัพคอนเทนต์ใหม่ๆไม่ว่าจะเป็น Podcast หรือว่า YouTube Facebook ของ Cycling Hub Thailand ครับผมวันนี้ขอร่ำลากันไปแต่เพียงเท่านี้ครับผมปั่นจักรยานให้สนุกแล้วก็ปลอดภัยมีโหงวเฮ้งที่ดีและฮวงจุ้ยเฮงๆกันทุกๆท่านครับ